ที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิลาสงขลาอำเภอเมืองสงขลามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวเป็นจำนวนมากครับรวมทั้งชมรมกระดานโต้คลื่นจังหวัดสงขลาซึ่งมีสมาชิกอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่และก็อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเดินทางนำครอบครัวมาเล่นเซิร์ฟบอร์ดและก็ซับบอร์ดริมทะเลชายหาดชลาทัศน์กันอย่างคึกคัก เดี๋ยวนี้ทะเลมีคลื่นสวยเหมาะกับการเล่นกีฬาทางน้ำนะครับโดยสมาชิกชมรมกระดานโต้คลื่นต่างนำกระดานเซิร์ฟบอร์ดและก็ซับบอร์ดลงทะเลเล่นกันเช่นกันนะครับโดยแบ่งเป็นกลุ่มๆมีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเนื่องจากสมาชิกที่เดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่ก็จะชอบเล่นกีฬาทางน้ำกันมากแต่ว่าที่หาดใหญ่ไม่มีทะเลสมาชิกชมรมจึงลงมาเล่นกีฬาทางน้ำที่ชายหาดชลาทัศน์ในเมืองสงขลาซึ่งมีพื้นที่เหมาะสมแทน สำหรับการเล่นกีฬาทางน้ำในช่วงนี้ครับทะเลมีคลื่นไม่แรงมากครับหาดทรายขาวสะอาดท้องฟ้าแจ่มใสด้วยไม่เป็นอุปสรรคในการเล่นกีฬาทางน้ำแม้ว่าจะเดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่ก็ตามก็ยังสนุกสนานกับการเล่นเซิร์ฟบอร์ดและก็ซับบอร์ดเมื่อเหนื่อยก็หยุดพักนะครับขึ้นมาพักผ่อนแล้วก็กลับลงไปเล่นใหม่ โดยกีฬาทางน้ำในจังหวัดสงขลากำลังได้รับความนิยมในช่วงนี้ครับจากประชาชนทั่วไปเนื่องจากสงขลามีชายหาดชลาทัศน์และก็ชายหาดสมิลาที่เหมาะสมกับการเล่นกีฬาทางน้ำและสวยงามติดอันดับประเทศ เมืองใหญ่หลายแห่งทั่วโลกเริ่มประดับไฟแล้วก็ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะครับเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ถนนหลายสายในกรุงลอนดอนของอังกฤษสว่างไสวไปด้วยแสงไฟหลากหลายลวดลายและก็สีสันนะครับเช่นเดียวกับสวนพฤกษศาสตร์ที่นอกจากจะมีการประดับไฟแล้วยังมีการแสดงแสงสีเสียงเพื่อเตรียมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนนะครับหลังห่างหาย